ค่ะอาจารย์ธนวรรธน์คะอยากให้พูดถึงนิดนึงค่ะว่าที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ปัญหาสลากแพงเราส่วนใหญ่มันเกิดจากอะไรคะความต้องการหรือว่าอะไรบ้างคะอาจารย์
ก็เกิดตรงที่สุดนะครับ ก็มาจากการที่ ต้องบอกว่าคนขายเองเนี่ยที่ได้สลากกินแบ่งรัฐบาลที่เป็นใบๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ไม่ทำตามสิ่งที่เขาสัญญากับสำนักงานสลากว่าจะขายเองด้วยตัวเองนะครับ ไม่ขายช่วง
ค่ะ
แล้วก็จะขายในราคา 80 บาท เราก็เข้าใจในหลักของการทำกำไรนะครับ
ครับ
บางคนก็บอกว่า รับมาจากไปรษณีย์เมื่อสลากกินแบ่งรัฐบาล
อืม
<coughs> ส่งมอบสลากให้เนี่ยนะครับ ก็มีคนมาซื้อต่อก็ขายทันทีเลยที่หน้าไปรษณีย์นะครับ บางทีก็ขายตามราคา บางทีก็ขายเกินราคา
ครับ
คือสิ่งแรกถ้าถามผมว่าอะไรเป็นปัญหาคือ เป็นการไม่ปฏิบัติตามสัญญา แล้วก็เห็นกำไรเป็นตัวตั้งนะครับโดยที่ไม่ได้ยึดว่ากฎหมายบอกว่าให้ขาย
อืม
80 บาท และผู้ขายเองก็บอกว่าจะขายเองนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้น มันก็เป็นการผิดสัญญาโดยผู้ขาย อันนี้ถามว่าปัญหานี้คือตรงที่สุด คือถ้าเราคุยกันง่ายๆว่าถ้าทุกคนรักษาสัญญาไว้ว่ารับสลากมา แล้วบอกว่าจะเป็นอาชีพและสัญญากับสลากว่าจะขายสลากเองนะ ไม่ขายเกินราคานะ
ค่ะ
ครับ ไม่ขายช่วงนะ มันไม่มีสลากเกินราคาหรอกครับ
ครับ
อันนี้คือข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองเนี่ยก็เป็นปัญหาที่เป็นที่มาของการที่ทำให้คนเนี่ยขายช่วง เพราะว่า บางคนที่รับสลากเองเนี่ยพอต้องการทำกำไรเร็ว เขารู้ว่ามีคนจะ ไปซื้อต่อ เพราะว่าจะมีคนต้องการขายเนี่ยมากกว่าจำนวนสลากที่มี สลากตอนนี้เนี่ยเราพิมพ์ประมาณ100ล้านใบนะครับต่องวด ซึ่งเรามอบให้คนขายเนี่ยประมาณคนละ5เล่ม
ค่ะ
ครับ
ก็หมายความว่าจะมีคนขายทั้งหมดในประเทศไทยเนี่ยเพียงแค่ 200,000 คน
ครับ
จุดนี้เนี่ยมันเป็นมาตั้งแต่ 2558 แล้วนะครับ ว่าเราจัดสรรสลากได้ให้คนขายแค่ประมาณ 200,000 เล่ม 200,000 คนนะครับ แต่ตั้งแต่ปี 58 จนถึงปี 66 เนี่ย คนมีความรู้สึกว่าขายสลากเนี่ยมีกำไร เขาก็เลยเข้ามาในอาชีพนี้ เราเคยเปิดลงทะเบียนนะครับ ก็ปรากฏมีคนต้องการขายสลากถึง 1 ล้านคน
ค่ะ
ครับ
นั่นก็หมายความว่าปริมาณสลากที่พิมพ์อยู่ขณะนี้เนี่ย ซึ่งคนซื้อประมาณ100 ล้านใบเนี่ยนะครับ คนซื้อพอดีเนี่ยนะครับ แต่ความต้องการขายมีถึง 500 ล้านใบ
อืม
มันจึงเป็นที่มาของการที่สลากเนี่ยมีไม่พอต่อความต้องการขาย ไม่ได้หมายความมีไม่พอต่อความต้องการซื้อนะครับ แต่มีไม่พอต่อความต้องการขายแม้จะเป็นที่มาของการที่สลากเกินราคานะครับ ผมเชื่อว่านี่คือ2ประเด็นหลักๆนะครับ
อืมครับอาจารย์ครับอย่างผู้ขายเนี่ยบางคนก็บอกว่าโอ้ยรับมาแพงก็ต้องขายแพงตรงนี้เราจะแก้ไขยังไงฮะทำไมเขาถึงรับมาแพงแล้วก็จำเป็นต้องมาขายแพงๆอะฮะ
คือมันแก้ไขง่ายด้วยวินัยของคนขายนะครับคำว่ารับมาแพงหมายความว่าไงหมายความว่า เขาไม่มีสลากอยู่ในมือครับ
ครับ
คือถ้าเราคิดแบบธรรมดาธรรมดานะครับ อันนี้คิดแบบ สามัญสำนึกง่ายๆนะ
ฮะ
คือพอไม่มีสลากเนี่ยแสดงว่าอาชีพนี้ไม่ได้เปิดให้กับเขาเป็นคนขายนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเขาควรประกอบอาชีพอื่น ผมพูดอย่างนี้เนี่ยคนขายก็จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมไปริดรอน
อืม อ่า
โอกาสในการทำมาหากิน แต่ว่าสลากมีอยู่แค่นี้ครับ เหมือนกับวินมอเตอร์ไซค์อะฮะ ถ้าเสื้อวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยมีจำกัด คนที่อยากขี่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะหาเสื้อมาสวมแล้วก็มาขี่มอเตอร์ไซค์ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
อืม
เหมือนกับแท็กซี่ครับ ถ้าสมมติว่า เขาไม่มีใบขับขี่หรือแม้กระทั่งเขาไม่สามารถหาแท็กซี่มาขับได้เขาก็ไม่สามารถขับแท็กซี่ป้ายเหลืองได้นะครับเพราะสลากก็เหมือนกันเป็นอาชีพที่ไม่ใช่เปิดเสรี 100% เพราะสลากมันมีอยู่แค่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกก็คือว่าเขาบอกว่าเขารับมาแพงเนี่ยก็แสดงว่า เขา ไม่มีสลากอยู่ในมือ
ครับ
ก็ไม่ควรจะรับมาแพงก็ควรจะไปหาการรับมาถูกและขายตามกฎหมายอันนี้ผมพูดแบบหลักบ้านๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ที่ผมบอกก็คือว่า สลากมีไม่เพียงพอต่อความต้องการขายดังนั้นเนี่ยถ้าเราพิมพ์สลาก500ล้านใบเนี่ยคนขายมีพอแน่ครับแต่ปัญหาจะเกิดขึ้นคือสลากจะเหลือและทำให้คนขายขาดทุน
ครับ อืม
ค่ะ
และก็จะมีกลุ่มคนในสังคมกลุ่มหนึ่งบอกว่าโอ้โหอย่างนี้มอมเมาสังคมแน่เลยเพราะว่าพิมพ์สลากเพิ่มตั้ง5เท่าอะครับมันก็กลายเป็นปัญหาที่จะเกิดวังวนต่อเนื่องนะครับ
ครับ
อืม
ครับแล้วแนวทางการแก้ไขปัญหาสลากแพงของรัฐบาลเนี่ยที่ผ่านมาเรามีวิธีการอะไรบ้างครับ
คือจุดแรกเนี่ยในอดีตนะครับตั้งแต่ก่อนปี58เนี่ยสลากมีเพียงแค่37ล้านใบ
ครับ
เราเห็นว่าสลากแพงส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากความต้องการสลากมีมากกว่าปริมาณสลากที่อยู่ในระบบ เราจึงเพิ่มปริมาณการผลิตออกมาเป็น100ล้านใบต่องวดนะครับ
ครับ
นั่นคือวิธีแก้อันที่1นะครับ วิธีแก้อันที่2เนี่ยก็คือป้องปรามแล้วก็ปราบปรามคนที่ขายเกินราคาแต่ว่าเราต้องเข้าใจก่อนนะครับหลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมเห็นคนขายแพงเนี่ยทำไมถึงไม่จับ
ครับ
หลักการที่สำคัญคือการจับเนี่ยก็คือตำรวจนะครับหรือว่าทางนายอำเภอคือฝ่ายความมั่นคงนะครับ
ครับ
จะมีอำนาจในการจับเห็นปั๊บจับได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปตรวจเนี่ย เราก็จะไม่เจอคนขายเกินราคาเพราะเขาจะรู้ว่าจะมีเจ้าที่มาจับละ แต่เมื่อเวลาที่ชาวบ้านชาวช่องเนี่ยเดินไปก็อาจจะเห็นนะครับเห็นง่ายแต่
ค่ะ
ฮะ
ว่าเมื่อเห็นแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีหลักฐานตำรวจก็ต้องไปตามตำรวจมาจับมันถึงทำให้การจับเนี่ยเกิดขึ้นได้ไม่เยอะแต่ว่าก็จับไปนะครับแล้วก็ตัดโควต้าทิ้ง
ครับ
ตลอดชีวิตนะครับสำหรับคนขายที่ส่งและขายเกินราคาก็มีการตัดไปอย่าง 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยตัดไปประมาณนะครับเกือบ 15,000 รายนะครับแล้วเอาโควต้าเนี่ยเข้าไปในสลากดิจิทัลนั่นก็หมายว่าตอนนี้สลากกินแบ่งรัฐบาลก็แก้ไขปัญหาโดยการที่1ก็คือทำสลากดิจิทัลในแอปพลิเคชันเป๋าตังซึ่งตอนนี้มี17ล้านใบนะครับ
ครับ อืม ครับ
แผนในปีนี้จะเพิ่มเป็น30ล้านใบจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ที่สูงขึ้นเพื่อให้คนซื้อเนี่ย ซื้อได้คล่องตัวขึ้นง่ายขึ้นและหาได้ง่ายขึ้นทำให้เราหวังว่าคนขายข้างนอกเนี่ยเมื่อเห็นสลากดิจิทัล80บาทเนี่ย คนซื้อจะปฏิเสธการซื้อเกินราคา80บาทอันนี้คือจุดที่1ที่เราทำนะครับ
ค่ะ
ครับ
จุดที่2ที่เราทำคือโครงการสลาก80บาทก็คือเป็นโครงการที่ให้นะครับทุกอำเภอนะครับตอนนี้เรามีประมาณ 1,000 กว่าจุดนะครับ
ครับ
ขายสลากในราคา80บาทนะครับอันนี้ก็จะขายเป็นใบๆนะฮะขายในราคา80บาทนะครับอันนี้คือวิธีนะฮะทำของเราง่ายๆก็คือ1จับ นะฮะป้องปรามแล้วก็ตัดโควต้าทิ้งนะครับโอนเข้ามาที่ดิจิทัล2ก็คือทำสลากดิจิทัลที่แอปพลิเคชันเป๋าตัง3ก็คือในเรื่องของการตั้งร้านสลาก80บาททั่ว ทุกอำเภอทั่วประเทศนะครับประมาณ 1,000 จุดครับ
อืมครับเอออาจารย์ครับอย่างเรื่องของโครงการสลากดิจิทัลสลากออนไลน์เนี่ยพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายขี่จักรยานขายหรือขายตามท้องถนนเขาก็บอกว่าเอ๊ะตรงนี้มันเป็นการแย่งอาชีพเขาหรือเปล่าทำให้เขาขายไม่ออกอะฮะอาจารย์ฮะ
คือเราต้องแยกประเด็นนะครับ
ครับ
สลากมีทั้งหมด100ล้านใบแล้วมันขายหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นสลากดิจิทัลไม่ได้เป็นการพิมพ์เพิ่มเข้ามานะครับ เป็นการที่จะดึงเข้ามาอยู่ในแอปพลิเคชันเพื่อความสะดวกของผู้ซื้อและซื้อตามราคาตามกฎหมาย
ครับ
ถามว่าแย่งไหมผมคิดว่าไม่แย่งนะเพราะว่าตัวของคนขายเนี่ยนะครับที่เดินเร่เข้าไปเนี่ยคือคนขายเนี่ยเขาจะรู้เลยครับว่าลูกค้าเขาอยู่ตรงไหนและขายอย่างไรนะครับถ้าเขาขายเกินราคาเนี่ยอันนี้แย่งอาชีพเขาแน่นอนเลยเพราะคนซื้อก็จะปฏิเสธว่าเอ้าทำไมขายเกินราคาล่ะ
ฮะ
ขายตั้ง100 บาททำไมขาย120ดีเท่าเนี่ยขายได้80เอง
ครับ
เพราะนั้นแต่ถ้าเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยคนที่ขายเดินเล่นเนี่ยก็จะเริ่มที่จะลดราคาลง
อืม
แล้วก็หวังว่าสุดท้ายจะขายในราคา80 บาทนะครับ
ครับ
เพราะว่าท้ายสุดเนี่ยคนซื้อปฏิเสธ การซื้อสลากเกินราคาดังนั้นเนี่ยสำนักงานสลากจึงมีแผนที่จะเติมสลากเข้าไปที่ตอนนี้ดิจิทัลมีแค่ประมาณ17ล้านใบหรือ 17%
ครับ
เราจะเติมให้ปีนี้เนี่ยเข้าไปให้ได้ 30% หรือ30ล้านใบและอีก 2ปีข้างหน้าก็จะเติมเข้าไปให้ได้
อืม
50% นะครับเพราะนั้นเนี่ยนั่นหมายความว่าเมื่อสลากดิจิทัลเนี่ย คนหาซื้อได้คล่องตัวง่ายแล้วเนี่ยก็จะทำให้ คนที่ขายตามแผงหรือขายตามจุดต่างๆเนี่ยก็จะ ขายสลากในราคา80 บาท
ครับพูดง่ายๆก็คือจะใช้กลไกตลาดในการที่จะจัดการตรงนี้ใช่ไหมครับเมื่อมีของถูกของดี80บาทอะไรแบบนี้แล้วคนก็จะปฏิเสธพวก สลากเกินราคาหรือว่าสลากที่100อะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับขอบคุณนะครับที่ชี้ประเด็นนี้เพราะว่าสิ่งสำคัญที่สำนักงานสลากทำเนี่ยคำถามสำคัญคือถ้าเราจะขาย80 บาทจริงๆเนี่ย
ครับ
เราก็เข้าสลากดิจิทัล 100% เต็ม โดยที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ดำเนินการขายเองได้ทั้งหมด 100% เต็ม
ครับ
อืม
นะครับเพราะกฎหมายไม่ได้บอกว่าห้ามสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขายเอง
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่สำคัญมากๆเนี่ยมันเป็นธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติมานานว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยสร้างอาชีพให้กับคนไทย
ครับ
ดังนั้นเนี่ยทุกประเด็นที่เราทำเนี่ยนะครับการเข้าไปสลากดิจิทัลเนี่ยมีคนขาย ที่มีชื่อมีตัวตนจริงๆและได้รับเงินจริงๆจากการขายในสลากดิจิทัลเพราะเนี่ยเรายังยืนนะครับประเด็นในการที่จะมอบอาชีพให้กับคนไทยในการขายสลาก เพียงแต่จูงใจเข้ามาขายสลากดิจิทัลในราคา80 บาทรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับสำนักงานแทนที่จะขายเกินราคา ทำให้ประชาชนเดือดร้อนนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ยังมุ่งเน้นสร้างอาชีพให้คนไทยแล้วก็ใช้กลไกต่างๆในการจูงใจให้คนเนี่ยเข้ามาขายในราคา80 บาทนั่นคือวิธีที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลทำนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ต้องบอกกับพี่น้องคนไทยทุกคนว่ามันอาจจะช้าแต่ว่าเรากำลังดูแลคนขายนะครับแล้วก็ดูแลคนซื้อไปพร้อมๆกันครับ
ฮะ ครับ ครับก็คือสลากดิจิทัลเนี่ยก็เป็นข้อดีนะครับสำหรับผู้ซื้อสามารถซื้อได้ในราคา80 บาทจริงๆแล้วก็เลือกเลขได้ด้วยนะฮะส่วนผู้ขายก็มีช่องทางในการขายเพิ่มมากขึ้นลดค่าใช้จ่ายในการขายนะครับเพราะว่า สลากดิจิทัลเนี่ยทางสำนักงานสลากเป็นเพียงช่องทางใช่ไหมฮะในการที่จะ
ใช่ครับ
ให้ผู้ขายเนี่ยสามารถ ขายได้อย่างถูกต้องแล้วก็รวดเร็วแล้วก็ถึงมือผู้ซื้อเนี่ยอย่างเป็นธรรมก็คือ80 บาทนั่นเองครับ
ครับใช่ครับ
ค่ะอาจารย์คะตอนนี้เราแก้ปัญหาสลากราคาแพงถูกมาถูกทางไหมคะมีผลสำเร็จอะไรที่การันตีได้เพิ่มอีกไหมคะหลังจากนี้
ครับก็คำถามว่าถูกทางไหมคือถูกทางนะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยก็คือเวลาเราเจอ ภาคประชาชนที่เขาเป็นผู้ซื้อสลากเนี่ยเขาก็จะชื่นชมสำนักงานสลากนะครับเราจะเห็นทั้งในแง่ของสื่อสารมวลชนเองตลอดจนบางคนที่ อย่างผมเองเนี่ยรู้จักใครก็ตามทุกคนก็จะทักแต่เรื่องสลากดิจิทัลนะครับ
ครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนสำนักงานสลากเนี่ยถูกตำหนิเยอะมากว่าเอ๊ะทำไมสลากยัง80 บาทยังไม่สามารถดำเนินการอะไรได้เลยนะครับตอนนี้เนี่ยเวลาไปที่ไหนเนี่ยคนบอกโอ้ดีมากเลยสลากดิจิทัลเนี่ยทำไมเขาซื้อได้ราคา80หวังว่าจะ ทำสำเร็จทั่วประเทศนะครับคนก็จะเห็นว่าเราทำมาแล้วเขาซื้อสลาก80 บาทได้จริงนะครับ
ค่ะ
สำหรับคนซื้อเนี่ยก็บอกว่าโอ้ดีจังเลยเขาสามารถที่จะเลือกเลขได้เองนะครับแล้วไม่ถูกโขกราคานะครับที่บอกว่าโอ้รวมยากหาได้ยากมันจึงแพงเขาบอกว่าเขาไม่ถูกโขกราคาจากผู้ขายเขารู้สึกว่ามีความสุขมากขึ้นนะครับขณะเดียวกันเวลาถูกเงินรางวัลเนี่ยเขาบอกโอ้ดีแล้วเขาจะได้รับเต็มๆเพราะว่าเขาไม่ต้องไปขึ้นเงินเองแล้วก็เขาไม่ต้องไปลักษณะคือขายช่วงนะครับขายช่วงให้กับตัวแทนเนี่ยไปขึ้นเงินให้นะครับ
ครับ ครับ
เขาก็จะผ่านแอปพลิเคชันผ่านระบบธนาคารและเขาก็จะได้ค่าใช้จ่ายโทษทีได้เงินรางวัลที่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะค่าธรรมเนียมเนี่ยหักเพียงแค่ 1% มันก็จะเป็นประโยชน์กับประชาชนแหละครับ
ครับ
ที่สามารถที่จะถือสลากแล้วก็ไม่ถูกโขกราคาแล้วก็ยืนยันตัวตนว่าตัวเองเป็นเจ้าของในการซื้อเวลาทำหายทำหล่นเนี่ย ตัวเขาก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่ามันอยู่ในเครื่องโทรศัพท์เขาแล้วก็ระบบคอมพิวเตอร์ยังค้างอยู่ว่าเขาเป็นเจ้าของนะครับเลขหมายนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบทุกอย่างมันยืนยันเพื่อประโยชน์ประชาชนนะครับ
ครับอาจารย์ฮะมีข่าวเมื่อไม่กี่วันเนี่ยที่บอกว่ากสทชเนี่ยเขาบอกว่าแพลตฟอร์มเอกชนเนี่ยแพลตฟอร์มเอกชนในการที่จะขายหวยออนไลน์เนี่ย ไม่สามารถโฆษณาได้ไม่สามารถโฆษณาได้นะฮะก็มีการปิด เรื่องของการโฆษณากันไปสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้ถามในข้อกฎหมายว่าเอ๊ะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสามารถโฆษณาได้ไหมครับว่าเอ้ยเรามีสลาก80 บาทจริงหรือว่ามาใช้แอปเป๋าตังในการซื้อหวยอะไรแบบนี้จริงๆแล้วเราทำได้ไหมฮะ
ไม่ได้ครับ อันนี้เป็นมติครม.
ครับ
ปี 2511 นะครับ ซึ่งบอกว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยสามารถให้ข้อมูลข่าวสารกับประชาชนได้
ครับ
แต่ห้ามจูงใจในการซื้อ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเวลาถ่ายทอดเนี่ยนะครับการออกรางวัลเนี่ย
ครับ
ก็เพื่อให้ประชาชนนะครับได้เห็นว่าการออกรางวัลเนี่ยถูกต้องโปร่งใสตรวจสอบได้แล้วก็เราก็จะเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารในระหว่างการถ่ายทอดสดนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการให้ความรู้ขณะเดียวกันเองเวลาเราบอกว่าตอนนี้สลาก80
อืม ครับ
บาทเนี่ยสามารถซื้อผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะ
ครับ
เราก็เป็นการพูดถึงข้อเท็จจริงแต่เราไม่ได้พูดว่าอยากซื้อสลากในราคา80 บาทมาซื้อที่แอปพลิเคชันอันนี้เป็นเรื่องของการจูงใจนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องของมติครม.ที่
ค่ะ
อืม
บังคับสำนักงานสลากแต่เดียวกันเองเนี่ยถ้าเราพูดในวงกว้างขึ้นเนี่ยในเรื่องของการพนันเนี่ยมันมีกฎหมายการพนันคุมอยู่แล้วครับว่า
ครับ
ไม่นะครับห้ามมีการโฆษณาหรือห้ามมีการจัดการพนันและสิ่งที่สำคัญคือสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยถูกตีความว่าคือการพนันนะครับ
อ๋
อื
แต่เป็นการพนันอย่างอ่อน
ครับ
ดังนั้นเนี่ยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจึงเข้าอยู่ในโหมดของการจัดการการพนันซึ่งมันเป็นเรื่องที่รัฐบาลทุกประเทศเนี่ยเขาจัดการเองหมดซึ่งรัฐบาลไทยก็ผ่านสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับดังนั้นเนี่ยเราจึงถือว่าเราเองเนี่ยอยู่ใน เรื่องของการพนันและก็เป็นการดูแลการพนันให้ถูกต้องตามกฎหมายและก็จัดระเบียบของการพนันเราจึงทำตามมติครม.และตามกฎหมายโดยรวมที่ไม่ต้องการให้โฆษณาเพื่อจูงใจให้คนมาซื้อ
ครับ อืมครับ
นะครับ
อืม
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเราก็อยู่ในกฎหมายนี่แหละครับ
อ๋อครับก็เท่ากับว่ากฎหมายฉบับนี้ก็คือใช้บังคับอย่างเท่าเทียมและก็เป็นธรรมไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มเอกชนหรือว่าแพลตฟอร์มของรัฐบาลเนี่ยก็คือห้ามโฆษณาจูงใจให้คนซื้อสลากแต่ว่าสำนักงานสลากเนี่ยก็คือสามารถให้ความรู้แสดงความโปร่งใสได้ว่าการออกรางวัลเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็สลาก80
ค่ะ
บาทมีอยู่จริงแต่ว่าเนื้อหาต้องไม่ใช่เป็นการจูงใจก็ไม่ได้เลือกปฏิบัติระหว่างแพลตฟอร์มเอกชนแล้วก็แพลตฟอร์มของเราใช่ไหมฮะ
ครับถ้ามติครม.เนี่ยบังคับสำนักงานสลากนะครับแต่ว่าถ้าสมมติผมว่าในเจตนารมณ์ของกฎหมายพนันเนี่ย
ครับ
มันคลุมประเด็นทุกประเด็นอยู่แล้วครับ
ครับ ครับเอาละครับวันนี้ทางรายการครับขอบคุณอาจารย์มากนะครับที่มาพูดคุยกันครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รองศาสตราจารย์ดรธนวรรธน์ พลวิชัยกรรมการและโฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ